วิธีการตั้งค่า White Balance หรือสมดุลแสงสีขาวให้กับกล้อง fujifilm X T สองร้อย เพื่อไม่ให้เกิดการผิดเพี้ยนของภาพ โดยการตั้งค่าองศาเคลวินเอง ทำอย่างไรไปดูกันเลย เข้าไปที่หน้าเมนูนะครับ จากนั้นเลือก Image Quality Setting เลื่อนลงมาที่ White Balance แล้วเลื่อนลงมาที่ Kelvin ครับ ส่วนอุณหภูมิที่เป็นกลางนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสองร้อย เคลวิน ถึง ห้าพันห้าร้อย เคลวิน นะครับ อันนี้ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ เพื่อให้สมดุลแสงสีขาวตรงตามที่เราต้องการนะครับ